ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาว Summoners War Sky Arena กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Summoners War Sky Arena กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิป Monster Review อี พี นี้นะครับ เรามาอยู่กันกับเจ้า คาวเกิร์ลธาตุแสงนะครับ หรือว่าโลเรนนั่นเองนะครับ ซึ่งแม่หนูที่ทำหน้าตาสะสวยแล้วก็ถือปืนคู่คนนี้เนี่ยก็เป็น monster สามดาวแท้ธาตุแสงนะครับ ที่เป็นมอนบ้านๆที่ทุกคนสามารถมีไว้ในครอบครองได้นะครับ รวมถึงผู้เล่นใหม่ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะว่า monster ตัวนี้เนี่ยต่อให้เป็น monster ธาตุแสงก็จริงนะครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องเปิด scroll แสงมืดในการหานะครับ เราสามารถลงโถงธาตุแสงในการหา dungeon ลับของมันได้ หรือไม่ก็ทำการเก็บ essence ธาตุแสงในการเปิด dungeon ลับของมันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของ dungeon ลับเนี่ยผมขออธิบายไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอมารีวิวเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับ Summoners War Sky Arena ของเราเนี่ยมีกลุ่ม community ด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นเกมและยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่ม หรือผู้เล่นท่านใดที่เล่นมานานแล้วแต่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มเนี่ยก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์กลุ่มไว้ที่ใต้ description ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และเหมือนเดิมครับ ถ้าเนื้อหานี่มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปแบบนี้ต่อไป และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครนะครับ คาวเกอร์แสงหรือโลเรนชื่อหลังปลุกนะครับ หลังจากที่เราปลุกไปแล้วเนี่ย เราจะได้รับค่าความแม่นยำเพิ่มถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของ status คร่าวๆของมันก่อนนะครับ monster ตัวนี้เนี่ยเป็น monster สายโจมตีนะครับ ที่มี เอช พี พื้นฐานอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ เอ ที เค หกร้อยแปดสิบเอ็ด Def ห้าร้อยสิบหก แล้วก็ Speed หนึ่งร้อยสอง นะครับ ซึ่ง status โดยรวมของมันเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเจ้า monster ตัวนี้เนี่ยเป็น monster แค่ สาม ดาวแท้เท่านั้นนะครับ แต่เราได้ เอช พี กับ Def เนี่ยมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ในส่วนของ เอ ที เค นะครับ อาจจะได้ไม่ถึง เจ็ดร้อย นะครับ เราได้มาแค่ หกร้อยแปดสิบเอ็ด แต่ว่าไม่มีปัญหาครับ monster ตัวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ใส่ rune ที่เป็น damage หรือ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะใส่เป็นพวก เอช พี เปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ Def เปอร์เซ็นต์ เพื่อเอาความถึกของมันนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของ skill กันบ้างนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับ จะทำการโจมตี สาม ครั้งโดยการยิงใส่หน้าศัตรูนะครับ และแต่ละครั้งที่โจมตีเนี่ยจะมีโอกาสถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูลง สอง turn หรือว่าเอาง่ายๆก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff slow สอง turn นะครับ skill นี้ถ้าเราอัพมาถึงเลเวลห้าเนี่ย เราจะได้รับอัตราเอฟเฟกต์ลดพลังเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสลดความเร็วในการโจมตีลง สอง turn กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีโอกาสลดความเร็วการโจมตีลง สอง turn นั่นเองนะครับ ต่อมา skill ที่สองนะครับ จะทำการโจมตีด้วยกระสุนศักดิ์สิทธิ์สองนัดนะครับ ก็คือทำการยิงอัดหน้าศัตรูสองนัดนะครับ และแต่ละครั้งนะครับจะมีโอกาสถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังออกหนึ่งอย่าง และทำการรบกวนการฟื้นฟู เอช พี เป็นเวลา สอง turn หรือพูดง่ายๆก็คือยิงศัตรูเข้าไปแล้วเนี่ยมีโอกาสถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลบ buff ฟ้าออกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะไม่สามารถ heal ได้ สอง turn นั่นเองนะครับ skill นี้ถ้าเราอัพเต็มนะครับจะเหลือ cooldown อยู่แค่ สาม ตาเท่านั้นนะครับ และถ้าเราอัพ skill มาจนถึงเลเวลสี่นะครับ เราจะได้รับอัตราลดพลังเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมกันก็กลายเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังออกหนึ่งอัน แล้วก็รบกวนการฟื้นฟู เอช พี เป็นเวลา สอง turn นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดู skill ติดตัวที่เป็น skill signature ของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ skill นี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ skill นี้นะครับจะทำให้ทุกๆครั้งที่เราโจมตีเนี่ยจะทำการลดเกจโจมตีของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และจะมีโอกาสถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลดพลังป้องกันของศัตรูลง หนึ่ง turn ซึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะมากๆนะครับแทบทุก turn เลยที่จะลดพลังป้องกันลงนะครับยิ่งเราทำแม่นยำสูงๆเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งมีโอกาสเกราะแตกบ่อยขึ้นมากเท่านั้นนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของ skill ผู้นำหรือ skill leader นะครับ skill ผู้นำเนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้ monster ในทีมถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ผู้นำตัวนี้จะไปได้ทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านเนื้อเรื่อง dungeon arena หรือว่าเนื้อหากิลนะครับ ไปได้ทุกที่เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของ rune กันบ้างนะครับ rune ที่แนะนำเนี่ยหลักๆจะมีอยู่ สอง เซตปกตินะครับ กับอีก หนึ่ง เซตพิเศษนะครับ หนึ่ง เซตพิเศษคืออะไร ถ้าเกิดว่าใครสังเกตมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยจะเห็นว่าผมมีคาวเกิลอยู่ สอง ตัวใช่ไหมครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็น rune แบบนี้ครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น rune พิเศษเอาไว้เดี๋ยวผมอธิบายหลังจากที่ผมอธิบาย rune ปกติไปก่อนแล้วกันนะครับ rune ปกตินะครับ เซตที่แนะนำเนี่ยจะมีอยู่ สอง เซตนะครับ ก็คือดุเดือด กับโต้กลับหรือว่า อี เอ็กซ์ กับเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับที่ผมใส่อยู่นี่แหละนะครับ กับอีกเซตหนึ่งนะครับตามสถิติเลยก็คือดุเดือดกับสมาธิ ก็คือใส่ดุเดือดเหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนจากโต้กลับเป็นสมาธินั่นเองนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงต้องใส่ rune ที่เป็นโต้กลับด้วยก็เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาศัตรูโจมตีมาเนี่ยผมอยากให้มันมีโอกาสโต้กลับ อย่างที่บอกว่า skill ของมันเนี่ยแต่ละครั้งที่ยิงนะครับจะมีโอกาสถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความเร็วในการโจมตีลง สอง turn นะครับ แถมติด passive ด้วยนะครับ จะลดเกจอีกนะครับ แล้วก็เกราะแตกอีก ถือว่าโกงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ใครที่ยังไม่มี rune โต้กลับ หรือว่ายังหา rune ไม่ได้ก็ใส่ rune ที่เป็นสมาธิเข้าไปแทนนะครับ เป็น rune แม่นยำนั่นเองนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอฟเฟกต์ความแม่นยำเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ ช่องสองครับใส่เป็น speed ครับ ช่อง สี่ กับ หก จะใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ทั้งสอง หรือว่าจะใส่ เอช พี เปอร์เซ็นต์หนึ่งชิ้น หรือว่า Def หนึ่งชิ้นก็ได้นะครับ ของผมเนี่ยผมใส่ Def เปอร์เซ็นต์หนึ่งชิ้นนะครับ เพราะว่าผมเอาไว้ลงพวกเนื้อหาที่เป็น arena อะไรพวกนี้ผมจำเป็นต้องมี Def เยอะๆหน่อยนะครับ ช่องสองนะครับหลักๆนะครับ พยายามหาที่มีแม่นยำเยอะๆ Def เปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็มี เอช พี เปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ ช่องสี่นะครับ พยายามหา speed เยอะๆนะครับ กับแม่นยำนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้มี Def เปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ ช่อง หก ก็เหมือนกันนะครับ ใครที่ใส่ เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็พยายามหาออฟรองที่เป็น speed กับ Def เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใส่ Def เปอร์เซ็นต์เหมือนผมก็พยายามหา speed กับ เอช พี เปอร์เซ็นต์เข้ามาแทนนะครับ ส่วนออฟรองเพิ่มเติมก็จะเป็นพวกแม่นยำนะครับ หรือไม่ก็ เอช พี Flash อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่ว่าจะเพิ่มความถึกให้มันนั่นเองนะครับ rune ช่อง หนึ่ง สาม ห้า ก็เหมือนกันนะครับ ใส่คล้ายๆกันเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของ Artifact กันบ้างนะครับ Artifact เนี่ย status นะครับ เราใส่ตามที่เราขาดเลยนะครับ เราขาด Def แล้วก็ใส่ Def นะครับ ขาด เอช พี ก็ใส่ เอช พี ไป อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ เอาตามที่เรามีเลยนะครับ ในส่วนของ Artifact ธาตุหรือ Artifact แสงสว่างนะครับ ที่แนะนำหลักๆเลยก็จะมีเป็น damage เพิ่มเติมตาม เอ ที เค กับ damage เพิ่มเติมตาม Speed นะครับ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของ Artifact โจมตีหรือว่า Artifact ประเภทนะครับ Artifact ประเภทเนี่ย option สำคัญที่ไม่ควรขาดเลยก็คือ หนึ่ง นะครับ skill หนึ่งแม่นยำครับ กับสอง skill สองแม่นยำนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็อาจจะมี damage เพิ่มเติมตาม speed ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น damage เพิ่มเติมตาม เอช พี หรือ เอ ที เค อะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ผมแนะนำว่าแม่นยำเนี่ยพยายามทำให้ได้สัก แปดสิบ หรือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำแม่นยำไว้สัก แปดสิบห้า เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามาใส่เป็น Artifact ที่ skill สองแม่นยำบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครทำได้มากกว่านั้นก็จะดีมาก ถ้าใครทำได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่ายังทำได้ไม่ถึงก็เอาเท่าที่ไหวไปเลยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับ ขอให้เรามีตัวไว้ลงดันก่อนละกันนะครับ ต่อมานะครับที่ผมติดค้างไว้ก็คืออีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น rune set พิเศษ rune set พิเศษคืออะไร อันนี้คือ rune ต่อสู้นะครับ rune ต่อสู้เนี่ยมันจะให้เอฟเฟกต์เพิ่ม เอ ที เค ให้พรรคพวกในทีม แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราใส่ สอง ชิ้นนะครับ จะเป็น หนึ่ง เซตนะครับ ผมใส่ไป สาม เซตก็คือ หก ชิ้นนั่นเองนะครับ ก็คือที่ผมใส่อันนี้ก็เพราะว่าไอตัวนี้เนี่ยผมปั้นมาเป็นอีกตัวหนึ่งปั้นแยกโดยเฉพาะเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปลงโกเลมนะครับที่เป็นพ่วงอเวจีเพื่อที่จะทำให้ damage ของโจ๊กลมเนี่ยเคลียร์ด่านที่เป็นลูกกระจอกไวขึ้นนะครับ ในส่วนของถ้ำมังกรก็เหมือนกันครับ เพื่อที่จะให้แวมไฟเนี่ยทำ damage ใส่บอสแรงขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ผู้เล่นใหม่ถ้าเกิดว่ายังหา rune แบบนี้ไม่ได้ก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ยังไม่แนะนำนะครับ แนะนำว่าใส่ตามปกติไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะ แต่ถ้าผู้เล่นเก่าเขาคงมี rune แบบนี้อยู่แล้วแหละ ส่วน rune แบบนี้วิธีหาก็หาจากโถงวิญญาณนะครับ บี สิบ ขึ้นไปนะ ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของการใช้งานกันบ้างนะครับ การใช้งานหลักๆเนี่ยก็ลงโกเลมนะครับ บี สิบ หรือว่าจะไปลงถึงพ่วง อเวจี หรือ บี สิบสอง เลยก็ได้นะครับถ้ำมังกรนะครับ เอาไว้ไปเจาะเกาะบอสได้เหมือนกันนะครับ บี สิบ หรือพ่วง อเวจี ก็ได้เหมือนกันนะครับ เนโครโพลิสนะครับ เพราะมันตีหลายฮิตนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนโครโพลิสเนี่ยสมัยนี้มันก็อาจจะมีตัวอื่นมาแทนที่ตัวนี้ไปแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ใครที่มีตัวนี้ก็ยัดยัดใส่ในทีมเข้าไปก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เพื่อที่ว่าให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยมี monster พร้อมในการลงดันนะครับแล้วก็พวกป้อมปราการเหล็กก็ลงได้นะครับ โถงพิพากษาก็ย่อมได้เหมือนกันครับ แล้วก็พวกเนื้อหาที่เป็น arena ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาง่ายๆก็คือไปได้แทบทุกที่เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของข้อดีกันบ้างนะครับ ข้อดีอย่างแรกเลยก็คือ skill passive ของมันนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยโจมตีศัตรูไปแล้วลดเกจยี่สิบ แล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการเกราะแตกนะครับ ซึ่งโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่บ่อยมากนะครับ ติดง่ายมากนะครับ แถมถ้าเกิดว่าเรายิง skill หนึ่งไปเนี่ย skill หนึ่งของมันนะครับ จะทำการลดความเร็วการโจมตีลงสอง turn อยู่แล้ว ยิ่งมี skill นี้เข้ามาแจมด้วยเนี่ย โอ้โห ลดความเร็วการโจมตีไม่พอนะครับ ลดเกจอีกนะครับ แล้วก็มีเกราะแตกอีกนะครับ skill สองก็เหมือนกันนะครับ ลบ buff อย่างเดียวไม่พอนะครับ มีลดเกจอีก มีเกราะแตกอีก แถมยังมีการรบกวนการฟื้นฟู เอช พี เป็นเวลาสอง turn อีก ถือว่าโกงมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ monster ตัวนี้มี leader ให้นะครับ leader ก็คือ skill ผู้นำนะครับ มีเป็นเพิ่มพลังโจมตีให้ monster ในทีม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูกันในข้อสังเกตนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า monster ตัวนี้เนี่ยเป็น monster บ้านๆที่เราสามารถหากันได้ ผู้เล่นใหม่สามารถหาได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการหาเนี่ยเราจำเป็นต้องลงโถงธาตุแสงในการหานะครับ หรือไม่ก็เก็บ essence ที่เป็นธาตุแสงเอามาเปิดเป็น dungeon ลับ เป็น dungeon ธาตุแสงนะครับ แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่า แต่ก็ไม่มีปัญหาครับ เราเปิดไปก่อน ถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีครับ แล้วก็อีกอย่างที่แนะนำนะครับ แนะนำว่าให้มาอยู่ในแนว หนึ่งหนึ่งศูนย์ บ่อยๆนะครับ เพราะว่าแนวนี้เนี่ยจะเป็นแนวที่มีคนไทยอยู่เยอะนะครับ แล้วก็ เราเนี่ยต้องการ monster ตัวไหนที่เป็น dungeon ลับเนี่ยเราพิมพ์บอกได้เลยนะครับ หรือไม่ก็อย่างเช่นเนี่ยพี่ชายคนนี้เขาเจอการูด้าไฟนะครับ แล้วแค่กดครับ แล้วก็ส่งคำขอเข้าแค่นั้นครับ นี่ทีนี้เขาก็ขึ้นมาว่าเขาได้ตอบรับคำขอในการเข้าของเราแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการเปิด dungeon ลับนะครับ ก็ให้เรามาตรงนี้นะครับ มาที่การสร้างนะครับ แล้วก็มาอื่นๆนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นประตู dungeon ลับนะครับ ให้เราเลือกธาตุนะครับ แล้วก็กดสร้างได้เลยนะครับ อ่า ผมได้อินุกามิธาตุแสงมานะครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่งเป็นหมีนักรบธาตุแสงนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นไวกิ้งแสงครับ ซึ่งไอ้พวก dungeon ลับเนี่ยเราสามารถแชร์ได้นะครับ วิธีแชร์ก็แบบนี้นะครับ นี่ทำการแชร์นะครับ ก็คือเอาง่ายๆ ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในแนวนี้ณตอนที่มีคนแชร์เนี่ย แล้วก็จะมีโอกาสส่งคำขอเข้าไปได้ด้วยนะครับ อันนี้แนะนำว่าให้อยู่แนวนี้บ่อยๆนะครับ ต่อมานะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีรูน Extra Turn นะครับ หรือว่ารูน อี เอ็กซ์ เนี่ย ใส่เป็นรูนฉับไวไปก่อนก็ได้ แต่แนะนำว่าเป็น Extra Turn จะดีกว่า ยิ่งช่วงนี้มีกิจกรรมแจกรูนวันละเม็ดนะครับ ทุกวันด้วย พยายามหารูนที่เป็น Extra Turn มาใส่จะดีกว่านะครับ และนี่ก็คือการรีวิว Monster คาวเกิร์ล แสงคร่าวๆของผมในคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะมีพูดติดขัดอยู่บ้าง เพราะว่าเพิ่งหายไข้นะครับ แล้วก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปมาถึง หก วันกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะทยอยตัดคลิปแล้วก็ลงคลิปเรื่อยๆเลยนะครับ ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบนะครับ โดยเฉพาะคนที่กดติดตามหรือกด Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์เพื่อ support ช่องนี้มาโดยตลอดก็ต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ